สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะอ้ำพาเพื่อนๆนะคะมารู้จักนะคะร้านมันทิพย์เผือกทิพย์ นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ก็ของดีเมืองปทุมนะคะ ก็ร้านนี้จะอร่อยมากๆนะคะ อ้ำเองก็ชอบนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ แวะเวียนมาที่ตลาดอ้ำก็จะแวะมาซื้อนะคะบ่อยๆนะคะ แล้วก็นะคะก็เผื่อเพื่อนๆนะคะ แวะมาแถวตลาดนะคะปทุมธานีนะคะ ก็มาอุดหนุนนะคะ คุณป้าได้นะคะ ตั้งอยู่ที่นะคะ ตรงหน้าธนาคารออมสินนะคะ ของจังหวัดปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถาม คุณป้ากันนะคะ ว่าขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ เดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะ คุณป้านะคะ ขออนุญาตสอบถามนะคะ คุณป้ามาขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
8 โมงถ้าอย่างช้าก็6 โมงค่ะตั้งแต่8 โมงเช้าตอนเย็นก็ถึงบางทีก็6 โมงบางทีก็บ่าย 2บ่าย 3แล้วแต่ค่ะ
ค่ะอ๋อถึงบ่ายสองถึงช่วงบ่ายๆหรือตอนเย็นๆเลยนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
จนกว่าของจะหมดนะคะ
จนกว่าของจะหมดค่ะ
แล้วก็ที่ตรงที่คุณป้าขายมันมีอะไรบ้างคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ ที่คุณป้ากำลังปิ้งย่างเรียกว่าอะไรเอ่ย
พันหน้าธนาคารจ้ามันทิพย์เผือกทิพย์ค่ะแล้วก็มีมันม่วงด้วยค่ะ
มันทิพย์ ไหนคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า มันทิพย์นะคะเผือกทิพย์นะคะแล้วก็มีมันม่วงด้วยนะคะ อันนี้คือขายยังไงคะคุณป้าจ๋า
8 ลูก 20ค่ะ
เนี่ยค่ะน่าทานไหมคะเพื่อนๆนะคะอันนี้8ลูก20 บาทนะคะ
ขายถูกมากเลย
นะคะก็เนี่ยค่ะก็คุณป้านะคะก็จะใจดีมากๆนะคะ นะคะก็แวะเวียนมานะคะอุดหนุนคุณป้าด้วยนะคะก็ ขายนะคะเกือบทุกวันเลยถ้าวันไหนคุณป้าหนีไปเที่ยวนะคะก็เป็นอันว่าจบนะคะ <laughs> แต่ส่วนมากคุณป้าก็จะ อยู่ขายนะคะอยู่ตรงเนี้ยตลอดเลยนะคะแล้วก็จะไม่ได้ย้ายไป ตรงไหนเลยนะคะก็ เรียนเชิญนะคะเพื่อนๆอ้ำก็แนะนำนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะอ้ำก็มาอุดหนุนนะคะคุณป้านะคะ ก็จะแบบเนี่ยนะคะปิ้งย่างนะคะเนี่ยค่ะร้อนๆเลยนะคะอยู่บนเตานะคะแต่เป็นเตาถ่านนะคะซึ่งจะทำให้ เวลาที่เราย่างนะคะก็จะมีกลิ่นหอมนะคะมีกลิ่นหอมมากๆนะคะ แล้วคุณป้าค่ะที่เราห่อไว้ตรงนี้ในตะกร้าคืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นที่เอามานี่แหละ
เนี่ยนะคะในห่อผ้านี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นที่ได้เตรียมมาจากบ้านแล้วนะคะคุณป้าก็เตรียมไว้ แล้วก็เพื่อจะสะดวกนะคะที่เราจะเอามาพร้อมนะคะสำหรับ ที่เราจะปิ้งนะคะบนเตาถ่านร้อนๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ8ลูกนะคะ20 บาทนะคะวันนี้ อ้ำก็มา แนะนำนะคะร้าน อร่อยๆนะคะของดีเมืองปทุมนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะได้ รู้จักนะคะอีกหนึ่งร้านนะคะ ค่ะ ค่ะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณป้ามากๆนะคะที่ให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะมีโอกาสก็จะแวะเวียนมาอุดหนุนนะคะสำหรับ ที่จะมาอุดหนุนคุณป้านะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าของเราด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะได้รู้จักนะคะ ของอร่อยๆนะคะ และนี่นะคะอ้ำก็ได้นะคะ อุดหนุนแล้วนะคะก็ นี่นะคะอยู่ในถุงเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้นะคะ อ้ำก็ได้ของกินนะคะสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะอ้ำก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ อยากบอกว่ารักๆนะคะรักๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะรักๆค่ะ